ภูมิธรรมย้ำลดราคาสินค้าได้เห็นแน่หลังทำการวิเคราะห์ต้นทุนรายตัว เริ่มเห็นสัญญาณดีแม้จะลดไม่ได้ทั้งหมดแต่มีแน่ คาดต้นตุลาคมนี้ชัดเจน ส่วนการเปิดจุดจำหน่ายสินค้าธงฟ้าราคาประหยัดจะเดินหน้าต่อไป เพื่อดูแลพี่น้องประชาชน ให้สามารถซื้อสินค้าราคาประหยัดและลดภาระค่าครองชีพ เผยจะดึงร้านธงฟ้าเข้าร่วมใช้จ่ายในโครงการดิจิทัลวอลเล็ตด้วย
ก็อันนี้เป็นนโยบายและก็เป็นกิจกรรมของกระทรวงพาณิชย์นะครับ เรื่องของการลดราคาสินค้าเนี่ยหลังจากที่ปัจจัยในการที่จะเป็นต้นทุนหรือโลจิสติกเนี่ยได้ลดลง เราก็ได้เร่งคำนวณต้นทุนทั้งหมดนะครับในสินค้าแต่ละตัว ซึ่ง แม้จะไม่สามารถลดได้หมด แต่ว่าก็พยายามจะเอาส่วนต่างๆมาลดให้โดยเฉพาะยิ่งๆสินค้าที่อยู่ในชีวิตประจำวันของประชาชนนะครับ ตัวไหนลดได้เราลดทันทีนะครับ ตัวไหนที่ยังลดไม่ได้เนี่ยเราก็พยายามตรึงราคาไว้อย่าง แล้วก็ติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ ในการที่จะ หาทางที่จะให้มันสามารถไม่กระทบกับชีวิตของพี่น้องประชาชนได้ และถ้าหากว่ามีปัจจัยเงื่อนไขในการที่จะลดราคาเกิดขึ้นอีก เราก็พยายามจะลดลงนะครับ ส่วนโครงการนี้เราเป็นโครงการที่คู่ขนานไปนะครับ นอกจากที่เราได้ดูแลประชาชนในวงกว้างแล้ว อันนี้เราก็พยายามที่จะประสานงานกับผู้ประกอบการทั้งหมด นะครับ แล้วก็ผู้ประกอบการทั้งหลายเนี่ยก็มี ความรู้สึกที่ดีในการที่จะร่วมมือกันอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วนโยบายของเราคือคนใหญ่ช่วยคนเล็กนะครับ เพราะฉะนั้น ผู้ประกอบการทั้งหลายเนี่ยก็เห็นว่ามันก็เป็นความจำเป็นที่จะต้องมาช่วยกัน แล้วก็รู้สึกเห็นใจพี่น้องประชาชนที่ประสบกับสภาวะที่ต้องมีค่าครองชีพที่สูงนะครับ แล้วก็ ใช้จ่ายที่ราคาแพงกระเทือนกับชีวิตของเขานะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าในการลดราคาซึ่งกระทรวงพาณิชย์พยายามจะ เพิ่มจำนวนปริมาณสินค้าให้มากเท่าที่จะมากได้ ที่ครอบคลุมกับการใช้ชีวิตของพี่น้องประชาชนก็มีตั้งแต่ข้าวสารไข่น้ำมันนะครับนมอาหารต่างๆนะครับ เครื่องกระป๋องบะหมี่สำเร็จรูปไปรวมถึงเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับ เครื่อง เสื้อผ้านะครับ หรือว่า เครื่องใช้ไฟฟ้าหลายๆส่วน หรือว่าไก่สดไก่แช่แข็งนะครับ มีทุกๆอย่าง ท่านก็จะเห็นว่าราคาต่างๆเนี่ยลดลงแต่ว่าไม่ได้อยู่ในราคามาตรฐานเดียวกัน มันขึ้นอยู่กับต้นทุนสินค้าต่างๆ แล้วก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยอีกหลายๆอย่างนะครับว่าวันนี้ก็พยายามจะลดให้ได้มากที่สุดหลายหลายประเด็นเนี่ยหลายหลายสินค้าก็ลดได้ถึง 50-60% หลายสินค้าก็ลดได้นิดหน่อยอันนั้นก็ขึ้นอยู่กับต้นทุน ธงฟ้าเนี่ยก็จะออกไปเคลื่อนไหวพบกับประชาชนให้มากที่สุด ในกรุงเทพก็วันละ100จุดเนี่ยเราพยายามจะออกไปนะครับ แล้วก็พยายามที่จะให้ประชาชนได้เข้าถึงง่ายนะครับ ก็จะจัดที่ชุมนุมชุมชนต่างๆนะครับ แล้วก็ในบริเวณปริมณฑลนะครับ หรือในห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆ ก็ได้รับความร่วมมือจากส่วนต่างๆอย่างดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นทางในการที่จะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้บรรเทาความทุกข์ยากความเดือดร้อนลงไป เราก็จะเฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิด หากมีปัจจัยเงื่อนไขอะไรที่ทำให้มันลดราคาลงได้อีก เราก็จะพยายามทำนะครับ อันนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นไปตามกลไกตลาด สิ่งที่เราใช้เวลานี้เราใช้ทั้งมาตรการทางกฎหมายและมาตรการการบริหาร มาตรการการบริหารก็คือพูดคุยสร้างความเข้าใจ และก็เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน แล้วก็มาใช้แก้ไขปัญหาอ๋อนี่ได้ให้นโยบายไปแล้วครับ ทางฝ่ายผู้ปฏิบัติและก็ฝ่ายทางผู้รับผิดชอบทั้งหลายนี่ก็กำลังคิดอยู่ว่า ถ้านโยบายดิจิทัลวอลเล็ตออกมาเนี่ยเราทำไงจะเข้าไปถึงแหล่งที่สามารถที่จะ ทำให้มันเกิดขึ้นได้อีก ส่วนอะไรที่เป็นเรื่องอยู่ในโครงการของเราที่เป็นธงฟ้าเราพยายามจะให้เข้าในโครงการอยู่แล้ว ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์เพราะเราพร้อมรับนโยบายขานรับนโยบายของรัฐบาลอย่างเต็มที่ครับ